โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง PRiN&PLAi ก็วันนี้ครับ ตอนแรกว่าจะทำเพลงที่มีคนขอกันเข้ามานะ แต่ว่าวันนี้ตอนกลางวันนั่งทำงานอยู่แล้วเราก็เปิดแบบ YouTube ขึ้นมาพอดี แล้วก็แบบด้วยความที่ช่วงเนี้ยเราฟังเพลงที่แบบหลังจากเราทำ React อะมันก็จะรันเพลงใกล้เคียงมานะ แล้วก็วันนี้ครับก็คือ MV เพลงThe Storm Center นะของวง INTO1 นะ ซึ่งออกมาพอดีแล้วผมก็เลยว่าเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว ว่าเดี๋ยววันนี้เราทำเพลงใหม่เพลงแล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วช่องเราอ่ะก็มีคนที่ตามวง INTO1 อยู่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันสอดคล้องกันไหม เพราะว่าผมเคยทำเพลง Into the Fire นะใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อเพลงไม่ผิด แต่ก็ Storm อันนี้มันก็น่าจะเป็นแบบไม่แน่ใจอาจจะไม่เกี่ยวเนื่องกันนะ แต่ผมว่าชื่อเพลงมันอาจจะลิงก์กันหรือแบบอาจจะเป็นความบังเอิญ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน MV กันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเคปะกดยัง กดยัง โอเค ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย ไป โอ้ MV 5 นาทีกว่าเลยนะ ซึ่งเอาจริงอย่างว่าผมนะ ผมยังจำไม่ได้ไม่ครบทุกคนเลยอะจำได้น้อยมาก ได้ประมาณครึ่งครึ่งอะ อันนี้น่าจะแปลว่า into เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะแปลว่า The Storm Center เฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนในเรื่อง One Piece ถ้าใครเคยดูการ์ตูน One Piece จะเป็นแบบเขาเรียกว่ารถไฟที่วิ่งบนน้ำนะ ใครเนี่ย ผมอาจจะจำชื่อไม่ได้นะ แต่จะจำแบบลักษณะของบางคนได้อย่างคนที่ตัดผม skinhead อะไรเงี้ยก็จะจำได้ แล้วก็แพทริก แต่อันนี้อาจจะแบบ แล้วก็จำหลินโม่ได้เพราะว่าจำหลินโม่ได้เพราะว่าน้องที่เคยเล่าให้ฟังว่าน้องที่ทำงานชอบมาก ที่ทำงานเก่า ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหมหลินโม่ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ใจกลางพายุนะชื่อเพลง intro นานเหมือนกันนะ เฮ้ย ทำไม sound ดู dance แรป
眼中闪着希望
อันนี้หลินโม่ ขอโทษจริงๆนะครับถ้าจำชื่อใครไม่ได้แบบชื่อคนที่แบบเป็นศิลปิน อืม โหเต้นบนน้ำ เออผมว่า เหมือนพักหลังๆเจอ MV ประมาณนี้เยอะนะ อ่าเอฟเฟกต์เหมือนอยู่กลางพายุแบบจะแวบๆนิดนึง แต่ไม่เปียกไหมรู้สึก เฮ้ยชุดลูกเรือ อ๋อ เมื่อกี้ใช่ Patrick ไหมหรือนาย จำไม่ได้ อืม อืม ช็อตเมื่อกี้เหมือนใน Step Up เลยอะ ที่สไลด์น้ำออกมาแต่ผมว่ามันก็ วิธีเล่นกับน้ำน่าจะมีประมาณเนี้ยแหละ โห MV แบบหลายอย่างแบบ บอกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวสรุปทีเดียวแล้วกัน
Come on，新的冒险是一人的目标，冲向宇宙。
อืม
考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚，we are fun，向前方空中我带你看。因为为了风暴，也为了通道，future to now。Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，我们有彼此
อ่า เหมือนแบบฟ้าหลังฝนวะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ
让世界疯掉，脚踏惊涛。Get up, get up，别怕。
อ่าถึงสถานี อ๋อ เฮ้ยมีต่อด้วยเหรอ
Yeah.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลง The Storm Center ของวง INTO1 นะ เอาทีละเรื่องก่อนละกัน ก่อนอื่นขออภัยก่อนละกัน ถ้าผมจำแบบผิดคน ซึ่งพูดตรงๆว่านอกจากตอนทำ React แล้วก็ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลย เพลงเป็นเพลงที่สนุกนะ ผมว่าเป็นเพลงที่จังหวะค่อนข้างสนุก แล้วก็เปิดมาได้น่าสนใจ แต่ว่าก็จะมีช่วงที่มีช่วงเบรก เขาเรียกว่ามีช่วงสนุก แล้วก็มีช่วงผ่อนตามที่ศิลปินแต่ละคนถนัด มีช่วงร้อง มีช่วงแรป หลายๆอย่างรวมกันก็เป็นเพลงที่ฟังแล้วดูโอเคนะ เนื้อเรื่องผมขอรวบเนื้อเรื่องกับ production ละกัน ถ้านับ production ของ MV จีนผมรู้สึกว่า CG หรืออะไรเงี้ย เรื่อง production ไฟเอฟเฟกอะไรเงี้ยคือดีมาก ส่วนเนื้อเรื่องผมเข้าใจว่าเหมือนประมาณว่าด้วยชื่อเพลงที่เป็นเพลงแบบเหมือนใจกลางของพายุอะ MV ที่เล่าเหมือนทุกอย่างตอนแรกมันจะเป็นธีมเหมือนม่วงดำเหมือนแบบครึ้มฝนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมาคลายเป็นผ่านพ้นพายุไปแล้วก็จะมีแบบแสงธีมอารมณ์ประมาณแบบสีส้มเหมือนของแสงอาทิตย์นะสำหรับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะตีความเป็นประมาณนี้ เนื้อเพลงคร่าวๆจะเกี่ยวกับที่เขาแปลออกมานะครับเป็นคร่าวๆเหมือนมีการเดินทาง adventure มี challenge มีความท้าทายคำว่า to be continue อาจจะไม่ได้หมายถึงอาจจะเนื้อเรื่องต่อกันนะ อาจจะหมายถึงว่าอาจจะเป็นเหมือนผ่านอุปสรรคมาแล้วเจอเหมือนปลายทางแล้ว แล้วก็ยังมีต่อไปประมาณนี้ ก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ละกันว่าแบบเอ้ยคิดเห็นยังไง แล้วก็หลังจากนี้ผมสัญญาว่าถ้าทำ React into One อีกรอบหนึ่งนะ ผมจะพยายามทำการบ้านเรื่องศิลปินที่อยู่ใน MV ละกัน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ โอเค แล้วไว้เจอกันว่าคลิปหน้าจะทำ React เพลงอะไรอีก โอเค เจอกัน บาย